ลมมาดิเจ๊
จริงเหรอ
โอ้ถ่ายอามดิ แอบปั๊บดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โหก็ดูดิผมไม่อยากเอาเนี่ยดอกไม้เข้ามาใต้ร้านให้เนี่ย มาเป็นช่องนี้อะดิ ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกล้ง ร้าน ร้านร้านดอกไม้ ข้างๆร้านเราเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราทำกันยังไงวางแผนกันยังไงครับผม มา
หนูไม่รู้นะหนูโดนบังคับมา
มันเป็นคนคิดมันเป็นคนคิด ลมมาดิเจ๊
จริงเหรอ
โอ้ถ่ายอามดิ แอบปั๊บดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โหก็ดูดิผมไม่อยากเอาเนี่ยดอกไม้เข้ามาใต้ร้านให้เนี่ย มาเป็นช่องนี้อะดิ
ช่องลมพอดีเหรอ
ใช่ วันนี้ผมมันได้ปิดข้างๆนะฝุ่นเข้าหมด
อ๋อเหมือนไม่มีลมเลยเนาะที่บ้านไม่มีนี่หว่า
เออลงมาเป็นช่องเลย
ทำไมเดาถูกวะ
ฮะ
ทำไมรู้ว่าลมมา
โอ้ ร้านคนอื่นดูที่เขาทำกันดิ
เก่งยังบอกเลยว่ายึดให้ดีๆนะมีลม
เก่งเก่งก็เก่ง
บอกแล้วตั้งไว้ดีไม่เชื่อ
เห็นเหมือนเหมือนเดาทางเหมือนรู้เนี่ย
รู้ว่า
เออ
รู้ว่าอะไร
รู้เหมือนรู้ว่ามันจะต้องล้มอ่ะ
ใครติดต่อมาเรา
ก็พูดก่อนไปเฮ้ยมันจะล้มแต่มันไม่เคยล้มสักทีใช่ป่ะ
เออ
ว่าเก่งแกล้งแน่ๆเลย
ผมไปแกล้งเจ๊ไหมให้ดูไอ้ป๊อมหากูแกล้งอีกแล้ว ไอ้ป๊อมไอ้อาร์ดูรู้จักรู้จักแต่คนดู หากูแกล้งอีก
ลมลมมันพัด
โอ้โหตายแล้วกู
หมุนพัดหมุนติ้ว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 
ลมลมลมหมุนใช่ป่ะ
เลย ใช่หนูยังเอาไม่อยู่เลย
อืม ไม่เก่งมันบอกไว้ก่อนกลับบ้านไง
ว่า
บอกเจ๊ระวังมัน มันเอาร้านไปอะไรน่ะ โอ้โหพูดเป็นลาง
เนี่ย ก็เห็นเห็นลมตรงนี้มันแรงๆเห็นตกทุกวันมันไม่รู้อะ
รู้แต่แต่มันมันยังไม่มาบ้านเราไงชะล่าใจไง
เขียนไว้เดี๋ยว
กูจะกูจะเก็บดอกไม้ให้หาหากูแกล้งอีกดูให้ดูคนจะทำดีไม่ได้ดีเอา
เออเอา
เออ
ไปนู้นเลยเหรอ
โถเกือบอะ หนักหัวเราะหัวเราะเออ ตกก่อนหัวเราะเลยไหม มีมีแต่คนมองร้านเจร้านเดียวเอาง่ายๆโธ่ก็ก็ก็ของปิวใครไม่มองวะ
จริงเหรอ
ขนาดร้านผมหนักๆแทบเอาไม่อยู่อ่ะ
เออ
ผมต้องทิ้งร้านไปเก็บของให้พี่อ่ะ
หนึ่ง
จริงเหรอโอ้เราทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ขนาดขนาดกรรมการวัดยังมองเลยอะดูอะ
เออเขาอุตส่าห์ช่วยแล้วดูพี่ดิตายแล้ว
เออนั่งมอง
เจ๊เจ๊นี่ไม่น่ารักเลย
แล้วแล้วหากูว่ากูแกล้งไอ้เหี้ยไอ้กูกูปล่อยไปดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่
น่าน้อยใจแล้วพี่เอก
มันพูดเอาไว้ก่อนกลับบ้านมันพูดไว้ เฮ้ยยึดดีๆนะล้มเอาร้านไปพอมาเฮ้ยมันจริงๆด้วยมันพูดอ่ะก่อนกลับบ้านมันบอกอ่ะ
ได้ผมจะขอเบอร์แล้วเห็นลมลมตอนเย็นฝนมันตกไง
แต่จะโทรมาหายังนั่งคิดอยู่นะว่าจะโทรมาถามมันเนี่ยป้าเขาเอาลิปปิ้นมาให้อ่ะ
ทำไม ไม่โทรมาเออเมื่อกี้เองเมื่อกี้เอง
มันไม่มีไง
เก่งนี่น่าน้อยใจแล้วพี่
โหตอนแรกกูไปไปไปไม่สนใจแล้ว กูตากกูดอกไม้ฉ่ำช้ำน่ะ
ไม่ มันมันเล่นพูดเอาไว้ก่อนกลับบ้านด้วยอ่ะ เราก็เลยคิดว่าเธอเอาแน่ๆเก่งพังร้านแน่ๆพูดเอาไว้ถึงไม่เชื่อดีนะ
ผมจะพังอ่ะ ก็บอกแล้วเขาบอกว่าจิ้งจกทักนะต้องนั่นแหละต้องนะต้องเลย
เออต่อไปนี้จะเชื่อแล้วโทษทีโทษทีที่จะเชื่อ
โอ้ต้องกาคนตัวเบลอล่าทัก
ต่อไปนี้จะเชื่อแล้วนะ
อืม
เรียกเก่งไม่ได้นะ ต้องเรียกพ่อหมอพ่อหมอเก่งนะ
โธ่
ไม่ธรรมดานี่ว่าเนี่ย
หมอดูเก่งนี่ว่า
ก็ ก็ก็ลมมันลมมันพัดมันตกทุกวันลมมันพัดทุกวันก็ ก็มีโอกาสเป็นไปได้
เฮ้ยแต่รอบนี้มันแรงจริงนะปกติมันไม่แรง
ผมขายของทุกวันผมก็ต้องรู้ดิ
มันไม่ไอ้ลมหมุนนะมันจะมันจะหอบไปไง
ใช่แล้วตรงนี้มันเป็นสามสี่แยกด้วยลมมาช่องนี้ช่องเดียวเลย
อ๋อตรงนี้คือร่องมรสุมใช่ป่ะ
อ่ะเอาใจลงมาบอกสิอ่าไม่ต้องหรอก ขนาดเมื่อก่อนอ่ะร้านนี่ร้านร้านบางโปอย่างปั๊มเลยเนี่ยรถเข็นอ่ะ เออเดินผ่านไปมามีคนถาม
ฮะ
มีคนเดินผ่านไปผ่านมามีคนถาม
ถามว่า
ก็ร้านมีรถร้านล้มล้มร้านเดียว บอกเจ้าของไม่อยู่ ผมผมไปไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่นั่งมอง
เออมันแต่มันก็แปลกน่าแปลกเนาะเพราะเห็นมันไม่มีลมไงช่วงนี้พอดีอ่ะ
ใช่ บีลมมันมีแต่เจ๊ไม่อยู่ร้านนี่เขาอื่นอยู่ร้านเขาก็ป้องกันเขาดิ
ไม่ ตอน
พี่บอกเขาเลยนะ
ตอนมันมีลมอ่ะลมมันมาเป็น ร่องมันไม่ได้มาเป็นแบบ ถือว่าที่บ้านไม่มีลมนี่หว่า
ได้เหรอโอ้ว่าทำไมที่นี่ลมมันแรงจังวะฝนไม่ตกแต่ลมก็แรง ดีดีไม่กางเต็นท์ไว้
เออเรียบร้อยอะไปนู่นแล้ว
นี่นี่ขนาดแบบโหเตี้ยๆเนาะ
ใช่ ร้านนั้นต้องพูดจะล้มได้ไงอะเมื่อก่อนอะ